ลัคนาราศีกุมตอนนี้มีดาวศุกร์ครองตำแหน่งมหาอุดอยู่ถึงสี่เดือนเต็มๆส่งผลให้รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจะได้จากช่องทางไหนเรามาดูเจาะลึกถึงวันเกิดมีคำตอบแบบชัดเจน สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับที่บอกว่าทั่วโลกเพราะว่าชาวกุมเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีนะครับที่ถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับเพราะนั้นใครทำด้านนี้อยู่ถือว่าดีหรือใครฟังอยู่ต่างประเทศอ่าใช่เลยนะครับตรงนี้ และที่สำคัญ อี พี นี้จะมาบอกว่าท่านคือหนึ่งในผู้โชคดีหนึ่งในราศีที่โชคดีจากดาวศุกร์ครับที่สถิตอยู่ในภพกระดุมพระตั้งแต่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาและอยู่เต็มๆนะครับกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนพฤษภาคมครับโอ้โหอยู่ไปถึงสองมิถุนายนสี่เดือนเต็มๆครับแล้วดีอย่างไรครับดาวศุกร์ถือครองตำแหน่งใหญ่มากเลยนะครับคือไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยนะมีตำแหน่งมหาอุดอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะครับและอยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระก็แปลว่าเงินแปลว่ารายได้แปลว่าทรัพย์สินเงินทองนี่ไงถุงเงินถุงทองมาแล้วเห็นไหมครับ เพราะนั้นชาวกุมเนี่ยมีโอกาสมีจังหวะอย่างเงี้ยถึงสี่เดือนและนอกจากนี้นะครับดาวราหูดาวประจำตัวเราก็ไปอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับดาวศุกร์อีกก็ถือว่ามีดาวใหญ่ๆถึงสองดวงเลยนะยังไม่จบอีกนะดาวพฤหัสบดีครับดาวการเงินเราครับ ครองตำแหน่งปทุมเกณฑ์ครับปทุมเกณฑ์ก็คือทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมก็เจริญในหน้าที่การงานเจริญในทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะ และดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์ได้เป็นดาวการเงินน่ะเงินได้อุดมเกณฑ์ก็มั่งมีสีสุขไงเงินทองอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ตอนนี้เรียกว่าเกษตรสลับเรือนครับแสดงว่าช่วงนี้จะหมุนเงินหมุนทองได้จากทางนั้นแล้วก็ได้จากทางนี้แล้วก็ไปจ่ายทางนู้นแล้วก็ได้อีกได้อีกโอ้โหหมุนเงินไปเลยนะครับหมุนเงินเป็นเห็นทางรวยครับอ่านี่คือให้ไปก่อนเนาะแต่ทีเนี้ย คือทายแบบภาพรวมเป็นแมสแต่อาจารย์จะเริ่มเจาะลึกขึ้นครับเจาะลึกก็คือดูจากวันเกิดครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยมีบอกครบเลยอาจารย์ก็จะเริ่มจาก กุมนะครับวันจันทร์ก็คือเกิดหกโมงเช้าวันจันทร์ถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันอังคารเลยนะครับ นี่มาดูตารางนี่ครับเรียกว่าตารางทักษะครับ ดาวศุกร์ครับลูกศรวิ่งไปแล้วครับดาวศุกร์เลขหกเป็นมนตรีตามทักษะโอ้โหอันนี้ดีงามดีมากๆครับเวลี่กูดเลยเพราะว่าดาวศุกร์หมายถึงมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ครับจะมาสนับสนุนให้เราได้เงินได้ทองแปลว่าช่วงนี้ต้องเข้าพบเจรจาติดต่อสี่เดือนนี้ลุยให้หนักเลยนะครับและยิ่งเดือนกุมภากับเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์เดินหน้าเดินดีครับเห็นไหมก็จะได้เยอะเพราะนั้นก็รีบลุยรีบทำแต่ถ้าเริ่มสักมีนาเมษาเนี่ยดาวศุกร์จะมีถอยหลังวิปริตพักองศาแต่พักในเรือนการเงินเรือนดีเนี่ยก็คือได้นะแต่มันจะได้ยากขึ้นไงเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยที่ผมรีบทำคลิปนี้ก็คือให้รีบลุยเลย ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับจะมีสิทธิ์ได้เงินได้ทองหรือในเรื่องงานจะได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆงานดีๆงานที่มันดูโออาเลยนะดูสวยงาม luxury อ่ะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงามอยู่แล้วหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่หน้าตาดีๆหรือผู้ใหญ่ที่นิสัยดีเนี่ยเออจะมาหาเราหรือไปดีลไปติดต่อได้หมดนะครับโอ้โหนอกจากมหาอุดแล้ว ถ้าทักษะเป็นมนตรีเรียกว่าทักษะใหญ่ครับ คนเกิดวันจันทร์ก็เลยมีเกณฑ์จะได้เยอะครับช่วงนี้ก้อนใหญ่ก้อนโตโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับ นะหรือถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชค เอาก็เลขบ้านเลขรถก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ คือซื้อกับคนที่ดูมีอายุไว้ก่อนเนี่ยจะดีนะครับอ่าเพราะนั้นไปโฟกัสตามนี้ได้เลยนะอ่าวันจันทร์ไปแล้วก็ต้องเป็นวันอังคารครับวันอังคารคือเกิดหกโมงเช้าวันอังคารถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันพุธนะครับแล้วอยู่ลัคนากุมนะครับ อ่าวิ่งมาแล้วครับดาวศุกร์เป็นอุตสาหะตามทักษะครับแม่อันนี้ก็จะได้เยอะเหมือนกันนะแต่จะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย อุตสาหะก็คือขยันมุมานะวิริยะเพียรพยายามตั้งใจตรวจสอบในงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขโอ้โหทำเยอะเลยเห็นไหมจะไม่เหมือนมนตรีของวันจันทร์เนี่ยมันมันจะดูง่ายดูเบากว่าเห็นไหมครับพอฟังถึงตรงนี้ทุกคนจะเริ่มรู้แล้วอ๋อที่ได้ไม่เท่ากันเนี่ยก็คือวันที่เกิดด้วยเพราะนั้นกลุ่มเหมือนกันไม่ใช่ว่าได้หนึ่งล้านเท่ากันหมดนะ เนี่ยอันนี้เป็นอุตสาหะ อุตสาหะหรือจะแปลว่าต้องไปสัมพันธ์กับงานต้องไปลงมือทำมาหากินแต่จังหวะเนี้ย ไม่ได้เหนื่อยฟรีแน่นอนเพราะว่าอยู่ในเรือนการเงินเหนื่อยเหนื่อยทำมาหากินได้เลยครับจะประสบความสำเร็จหรือจะได้งานก้อนใหญ่ ก็ได้ใครทำภาคอุตสาหกรรมจะดีมากโรงงโรงงานอะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะครับแต่เราต้องทำให้ตรงกับดาวศุกร์นะนี่เจาะลึกเลยนะดาวศุกร์คืออะไรครับ สวยงามดูดีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส entertain อ่าเพราะนั้นถ้า อารมณ์ดีเดี๋ยวเงินเข้าแต่ถ้าหงุดหงิดหน้างอหน้าบุดหน้าเบี้ยวเนี่ยโอ้โหไม่ได้แน่ต่อไม่ได้ตังค์แน่นอนนะครับเพราะว่า ดาวศุกร์มันต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วมันจะเหมือนเป็นตัวเปิดแล้วเดี๋ยวเงินจะมานี่อารมณ์ดีเยอะๆนะสี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวเงินจะเข้ารัวๆเลยนะครับอ่านี่ยังไม่จบนะเดี๋ยวกลางเดือนมีนาเดี๋ยวมีดาว อาทิตย์มาอีกแล้วเดี๋ยวดาวพุธมาอีกครับตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาถ้าฟังคลิปรายเดือนก็จะรู้โอ้โหเป็นไงมีนานี่ดาวกระจุกอยู่ในเรือนการเงินถึงสี่ดวงนะวันดีคืนดีจะมีพระจันทร์มาเสริมอีกเป็นห้าดวงโอ้โหรวยมากเลยนะครับกุมตื่นรู้แล้วนะ ลุยทำได้เลย อ่าต่อไปลัคนาราศีกุมเกิดวันพุธกลางวันคือเกิด หกโมงเช้าวันพุธถึงหกโมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะบ่ายสามวันพุธใช่แต่สองทุ่มวันพุธไม่ใช่หรือตีหนึ่งที่เช้าสว่างไปวันพฤหัสก็ยังไม่ใช่วันพุธกลางวันพุธกลางวันจะสั้นกว่านะครับมาดูกันครับดาวศุกร์เป็นมูลละตามทักษะมูลละก็มูลค่าแล้วเงินมีมีมูลค่าไหมมันมีอยู่แล้วแปลว่าทุกนี้จะได้เงินได้ทองมากมายเลยยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแต่งกายแต่งตัวดีหรือพาลูกค้าไป entertain ไปกินไปเที่ยวได้หมดเลยนะครับและปิดการขายได้ ค่าตัวเพิ่มก็ได้รายได้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มโบนัสออกโอ้ได้หมดเลยนะครับหรือใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอีกยิ่งขึ้นอีกนะจะขายที่ขายทางมีคนมาเช่าบ้านเช่ารถหรือ เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถอีกโอ้โหมือหนึ่งมือสองนี่จัดไปเลยนะครับรีบทำรีบลุยครับช่วงนี้ดีมากหรือเลขบ้านเลขรถจะออกครับนี่ได้หมดนะเพราะนั้น เรียกว่าทักษะใหญ่ครับเป็นมูลละ เพราะฉะนั้นทุกท่านเกิดวันอะไรฟังแล้วเกิดวันอะไรคอมเมนต์มาบอกกันเลยหรือเริ่มได้อะไรมาแล้ว พิมพ์มาให้ครบเลยว่าเออเกิดวันนี้นะแล้วก็จะได้งานอย่างนี้นะหรือจะขายที่ได้นะเอออะไรเงี้ยบอกได้เลยนะจะร่วมแสดงความยินดีนะครับอ่านี่คือพุธกลางวันนะครับ ต่อมาครับเกิดวันพฤหัสบดีครับวิ่งไปแล้วครับดาวศุกร์เป็นเดชตามทักษะครับเดชนี่ก็เป็นทักษะที่ใหญ่ครับ อ่าก็แปลว่าอะไรจะมีอำนาจบารมีเพิ่มขึ้นช่วงนี้หรือช่วงนี้มีเดชเดชก็คือเราสามารถสั่งคนได้พอเราสั่งคนได้คนก็ไปถามเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากเห็นไหมแต่ก็ยังได้งานใหญ่อยู่ถ้ามีลูกน้องลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องทำได้เลยนะครับแต่คำว่าเป็นเดชแบบดาวศุกร์เนี่ยผมดูเจาะลึกนะดูละเอียดนะก็คือ ต้องอารมณ์ดีต้องใช้ความใจดีนะต้องแต่งตัวให้ดูดีแล้วคนจะเชื่อฟังไม่ใช่ ไปสั่งไปจู้จี้ อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้ไม่ใช่ดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นเดชแปลว่ามันต้องเดชเราจะเกิดจากการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสแต่งกายดีแต่งตัวดี entertain ดีเนี่ยหรือเลี้ยงเขาดีอ่ะเช่นพาไปกินพาไปหรือซื้อของอะไรให้ลูกน้องแล้วเขาประทับใจเขาก็ฟังเราแล้วเราก็สั่งงานเออไปทำอันนี้คือพูดจาด้วยอะไรที่กัลยาณมิตรน่ะ อันเนี้ยได้นะครับแล้วโอ้โหจะมาอีกเยอะแยะมากมายหรือจะได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ก็ไปลุยทำเพราะเดชเนี่ยสัมพันธ์กับงานงานก็พารวยใหญ่เออเห็นไหมก็ว่ากันไปแต่ก็จะมีบางท่านอีกแหละอ่ะก็เกิดวันพฤหัสเหมือนกันทำไมเป็นเดชทำไมฉันได้นิดเดียวก็ต้องบอกอย่างนี้นอกจากวันเกิดเนี่ยมันยังมีดาวศุกร์ตอนเกิดอีกถ้าดาวศุกร์ตอนเกิดท่านเป็นเดชด้วยแล้วอยู่ในเรือนการเงินเป็นอุดแบบนี้ตั้งแต่เกิดนะโอ้โหอันเนี้ยรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยได้แน่แต่ถ้าเกิดตอนเกิดท่านดาวศุกร์เป็นนิจดาวศุกร์เป็น มรณะเป็นวินาศ อะไรอย่างเงี้ยหรือดาวศุกร์ตอนเกิดไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูเห็นไหมมันก็ลดหลั่นกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆแบบละเอียดละเอียดเลยในทุกๆเรื่องนะสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย รับดูดวงส่วนตัวออนไลน์ครับยินดีครับจองคิวมาเลยครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้าทำตามที่ไลน์บอกจองมานะครับมีค่าครูอ่ารับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เห็นไหมแต่ละคนได้ไม่เท่ากันแต่อย่างน้อยเนี่ยผมดูเจาะลึกถึงวันเกิดท่านก็ใช้เป็นแนวทางได้เพราะนั้นใครเกิดวันพฤหัสบดียินดีด้วยนะครับต่อมาเกิดวันศุกร์แล้วครับดาวศุกร์เป็นบริวารตามทักษะเห็นไหมบริวารก็จะเล็กลงก็ได้แล้วกันแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าคนได้เป็นเดชเป็นสีเป็นมูลละ นะครับแต่อย่างน้อยอ่ะแล้วจะได้จากทางไหน ก็เกิดวันศุกร์ใช่ไหมอ่านี่ก็ดาวศุกร์อีกก็บริวารก็คือตัวเราเองไงก็ช่วงนี้ลงมือทำทำให้มากทำให้เยอะทำให้หนักทำไปเลยเป็นสองเท่าสามเท่าช่วงนี้เงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันก็คือเกิดจากตัวเราเองก็ได้สองถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วมีบริวารมีลูกน้องเราก็ให้ลูกน้องทำเยอะๆกระจายงานสี่เดือนนี้และผมอยากจะฝากนะอาจจะต้องตั้งเป้าพิเศษเช่นใครทำถึงเท่านี้เท่านี้ได้รางวัลพิเศษได้เงินโบนัสพิเศษ incentive commission เพิ่มผมว่าเขาทำทำเต็มที่เลยเราก็จะได้ไปด้วยไงเห็นไหมนี่ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับหรือถ้าเสี่ยงโชคผมมองว่าซื้อกับคนอายุน้อยกว่าหรือซื้อกับลูกลูกบอกเลขแล้วไปซื้อหรือสัตว์เลี้ยงเขี่ยเลขอะไรแล้วไปซื้อเอออย่างเงี้ยได้แล้วอยู่ถึงสี่เดือนนะมันต้องมีมุมที่ถูกได้เลยนะครับจังหวะนี้ และดาวศุกร์มาจากภพพันธุด้วยพันธุกดุมภะแปลว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือเลขบ้านเลขรถออกดาวศุกร์มาจากเรือนสุภะสุภะก็แปลว่ามีความสำเร็จด้านการเงินผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนโอ้โหไปได้เลยนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ต่อมาเกิดวันเสาร์กันบ้างครับ ดาวศุกร์เป็นสีตามทักษะวันเสาร์คือหกโมงเช้าวันเสาร์ถึงตีห้าเก้าเช้าวันอาทิตย์โอ้โหเป็นสีนี่ก็ว่าดีมากแล้วนะยังได้อุดอีกเหมือนได้สองเด้งเฮงสองต่อยังไงไม่รู้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวช่วงนี้ขยันทำมากๆเลยครับเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำและไม่เหนื่อยด้วย หรือได้รับการเมตตามหานิยมหรือจับฉลากได้หรือฟุกอะไรได้ง่ายๆเลยแต่การที่จะมีสีแบบดาวศุกร์เนี่ยแน่นอนนะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี entertain ทำตัวให้มีความสุขแต่งกายแต่งตัวให้ดูดีสมฐานานุรูปนะเนี่ยก็ไปทำแม่ใครเกิดวันเสาร์ยินดีด้วยมีไหมคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ต่อมาครับกุมครับแต่เป็นวันพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนคือเกิดหกโมงเย็นวันพุธถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันพฤหัสบดีเห็นไหมวันของท่านมาแล้วครับดาวศุกร์เป็นอายุตามทักษะครับถ้าเป็นอายุแล้วไปรอในเรือนการเงินก็แปลว่าดูแลสุขภาพพลานามัยของเราให้ดีนะครับแล้วเอาไปลงมือทำมาหากินได้เลยจะประสบความสำเร็จหรือใครนะครับที่ทำ field นี้นะ เสริมสวยศัลยกรรมความงามอาหารเสริมลดสิวฝ้ากระอ่อนกว่าวัยฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับสุขภาพไงเป็นหมอเป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นสายสุขภาพ โอ้โหจังหวะนี้ งานเงินเข้าดีครับแสดงว่าดวงนี้ต้องไปทำให้เขาอายุยืนสุขภาพดีไว้ก่อนเนี่ยนะเป็นเครื่องมือแพทย์เอ่ยเป็นอาหารเอ่ยเป็นยาเป็น อะไรแบบเนี้ยโอ้ได้หมดเป็นการออกกำลังกายให้ความรู้ด้านการออกกำลังกายแข็งแรงอ่าได้ตังค์อีกคนดูเพียบแหมได้หมดเลยนะครับหรือไปดิวติดต่อกับคนมีอายุ อายุมากกว่าเราไปดิวเยอะๆเลยสี่เดือนเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นช่องทางให้ได้เงินได้ทองเข้ามาอีกรัวๆๆๆเลยนะครับอ่าหรือเลขอายุเราออกก็ได้เพราะดาวอายุเราไปรอในเรือนการเงินนี่อ่าเห็นไหมเพราะนั้นก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยเห็นไหมแต่อย่างที่บอกมันมีหลายมิติไงเพราะนั้นถ้ามาดูดวงเจาะลึกกันเนี่ยผมจะโฟกัสถึงมิติของท่านได้เลยว่าดาวอายุท่านมันจะหมายถึงงาน หรือหมายถึงคนมีอายุอะไรเงี้ยโอ้โหเพราะนั้นจองคิวมาได้นะครับตรงนี้แหมยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ลัคนาราศีกุมเกิดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์คือเกิดหกโมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันจันทร์นะครับ มาดูกันครับขึ้นมาแล้วครับลูกศรสีเหลืองวิ่งไปครับดาวศุกร์เป็นกาลากินีครับแหมเห็นไหมถ้ามาถึงตรงนี้ท่านก็จะรู้แล้วอ่ะทำไมฉันไม่ได้ทำไมฉันไม่ค่อยมีทำไมฉันหนี้เยอะทำไมฉันไม่ค่อยสำเร็จ หรือเหนื่อยมากอ่ะก็นี่ไงเป็นกาลากินีอ่ะจะมาง่ายๆได้อย่างไรแต่กาลากินีของผมเนี่ยถ้าทำอยู่บนความถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณนะ มีสิทธิ์ได้อยู่นะเพราะกาลากินีไปลอยในเรือนการเงินครับ แต่ต้องไปทำตามนี้เช่นไปทำให้เขาดีขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทมือสองหรือไปทำผ่านออนไลน์โซเชียลหรือไปทำอะไรที่มันไกลๆจากที่เราอยู่ นะครับหรือทำอะไรที่ไม่ตรงสายบ้างก็ได้นะครับในห่วงช่วงเวลานี้ นะพลิกแพงหน่อยดิต่อยอดหน่อยสิหรือทำอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างวาไรตี้หลากหลาย เนี่ยคุณก็มีสิทธิ์จะได้เงิน หรือหรือดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินแปลว่ามีเกณฑ์ได้บ้านมือสองรถมือสองก็ได้เห็นไหม เพราะนั้นถ้ายังทำถูกต้องอยู่เนี่ยยังมีสิทธิ์ได้นะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมโอ้โหผมพูดเลยเหนื่อยเป็นสี่เท่าห้าเท่าครับแล้วทำไมต้องทำไหมทำสิครับเพราะอยู่ตรงนี้ถึงสี่เดือนถึงสองมิถุนาหลังสองมิถุนาดาวศุกร์ ตอนเกิดเราก็ยังเป็นกาลากินีนะเพราะเราเกิดวันอาทิตย์อยู่แล้วมันเปลี่ยนวันเกิดกันไม่ได้แต่ดาวศุกร์จะเป็นปุบปุบปะปะครับโอ้โหเป็นไงกาลากินีด้วยปุบปุบปะปะด้วยหลังสองมิถุนามันไม่ได้อะไรเลยนะแต่ถ้าช่วงเนี้ยเออเหนื่อยหน่อยสู้หน่อยแต่ได้มันคุ้มนะ มันนั้นต้องไปทำอะไรแนวแก้ปัญหานะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องรู้ไว้เลยว่าแต่ละคนได้ไม่เท่ากันก็เพราะ วันเกิดก็ส่วนหนึ่งและดาวตอนเกิดแล้วก็ดาวที่ทำมุมกันอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้จริงจังจองคิวมาได้เลยหรือจะฟังต่อให้จบนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรต้องทำเช่นไรนะครับหรือถ้าอยากได้ภาพดวงเราเองเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ผูกดวงให้แหละแล้วส่งไปเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไรเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีและผมจะมีสีพื้นดวงอีกถ้าทำเป็นสีอะไรเอาสีนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันก็จะให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นเพราะนั้นไปฟังต่อให้จบ มีบอกอย่างแน่นอน
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณ นอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเท